กรณีนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวน นะครับว่าจะดำเนินคดีถึงไหน นะครับเพราะ โอกาส ที่จะมีการพิจารณาบทลงโทษนะกับพีชเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากถึงแม้ว่าจะมาขอโอกาสอะไรก็แล้วแต่ แต่ประเด็นศาลก็คงจะพิจารณาเรื่องของเจตนาใน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็มาต่อกันนะฮะ เรื่องของ พีช BM นะซึ่งเป็นลูกของนายกเบี้ยวคนสนิทของทางฝั่งทักษิณชินวัตรซึ่งเคยไปงานบวชนะอุ๊งอิ๊งก็ปฏิเสธนะไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบออกปากโวยวาย ในขณะที่บิ๊กต่ายก็สั่งให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด นะพีชเองก็ยังไม่จบแค่นั้น
ท่านนายกเบี้ยวและครอบครัวท่านสสฟุก แล้วก็นาคน้องพีท พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมกับน้องอิงหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้รับเกียรติจากท่านนายกเบี้ยวกับสสฟุก ให้มาร่วมงานฉลองนาค คือน้องพีทวันนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ผมตกใจก็คือว่า เป็นงานบวชแรกที่ผมมาร่วม นับตั้งทั้งชีวิตอ่ะไม่ใช่เฉพาะคราวนี้ เป็นงานบวชที่ยิ่งใหญ่มากนี่ก็ ดีใจ ที่ ท่านนายกเบี้ยว ซึ่งก็ พบปะกันบ่อยๆแล้วในที่สุดหลังจากที่ เอาพาลูกชายเป็นสสหนึ่งเดียวของเพื่อไทยในปทุม ในปทุมธานีแล้วเนี่ย วันนี้ก็ทำบุญครั้งใหญ่ ได้บวชลูกชาย อีกคนหนึ่งคือน้องพีท
นักข่าวถามผมว่าพฤติกรรมน้องพีทไม่เคยชี้ถามนำผมน้องพีทไม่เคยมีเรื่องใช่ไหมผมก็ตอบความจริง น้องพีทไม่เคยมีเรื่องเลยเรื่องขับรถ เพิ่งมีครั้งเนี่ยผมก็ตอบไปว่าน้องถามว่าน้องพีทขับรถไม่เคยมีเรื่องใช่ไหมไปผมผมจำได้ผมก็ตอบความจริงว่าไม่เคยมีเรื่องเพิ่งมีครั้งนี้
แล้วปกติแล้วคุณพีทนิสัยยังไงอะคะ ใจร้อนไหมหรือว่า
น้องพีทเนี่ย เป็นคนขี้ขลาดตาขาว น้องพีทไม่เคยมีเรื่องชกต่อยตีเอาความจริงเท่าที่เล็กเราดูมาแต่ระยะหลังผมไม่เจอน้องพีทผมมาเห็นในคลิปลูกผมทำไมเป็นอย่างนี้ นะครับผมก็ยอมรับว่าช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่เขาบวชศึกออกมาเนี่ยเขาไปไปมามาเขาไม่ได้อยู่กับผมสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่แล้วเราเรางานเราก็เยอะเราเราเนี่ยผมก็เสียใจว่าทำไมผมถึงทิ้งโอกาสปล่อยลูก
พี่ ใครยังหัวผมอ่ะ หัวผมเย็บอยู่นะ
อยากขอโทษครอบครัวเขาไหม
ขอโทษแล้วนะครับขอโทษแล้วนะ
พรุ่งนี้จะนัดเจอ พีทจริงไหมที่เราพูดว่าเรามีการแอบอ้างอาตายผบด้วยพีท
พี่ ใครยังหัวผมอ่ะ
น้องผมหัวน้องเป็นแผลอยู่พี่
หัวผมเย็บอยู่นะ
น้องผมเป็นแผลพี่น้องเย็บ
จับผมแต่พี่มาลงเฟซประจานผมผมเสียหายนะพี่ผมฟ้องพี่ได้นะ
แต่คุยกับกับลูกลูกแกแล้วใช่ไหม
ผมคุยหมดแล้วผมบอกพี่ผู้หญิงว่าพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงประกันพี่ผู้หญิงอ่ะมันมันไม่ใช่ชั้นหนึ่งเดี๋ยวผมยอมรับผิดให้ก็ได้เพราะทุกคนรู้อยู่ว่าผมมาถูกพี่ผู้หญิงลูกสาวเขายังรู้เลยว่าผมถูกผมบอกว่าพี่ไม่มีเงินไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกประกันให้ประกันซ่อมให้
ถ้าในคอมเมนต์ในคลิปนั้นไม่พาดพิงถึงรถอัมผาดพี่พี่จะไม่โพสต์ไอ้นี่เลย
ที่พี่โพสต์เขาด่าผมด่า BM ด่าผมหมดเลย
ตอนแรกพี่จะไม่ยุ่งแล้วพี่บอกเอ้าแล้วเขา
พี่อันนี้บ้านบ้านพี่อยู่แถวไหนโทษทีผมถามได้ไหม
พี่อยู่ในกรุงเทพพี่แหละเขามาโพสต์ว่าอัมผาดมาด้วยกันขี่รถดูซิมันเปิดไฟผ่ามาเห็นรถพี่เต็มๆเลยอ่ะถ้าไม่พาดพิงไม่อะไรอ่ะพี่จะไม่ออกมาชี้แจงเลย
แล้วผมถามหน่อยแอลผ่านคนที่ถ่ายก็คือพี่ถูกต้องปะ
ใช่ตอนแรกพี่เห็นตอนแรกพี่นึกว่าว่าขับรถไม่แข็ง
แทนที่พี่จะไม่ลงแต่พี่กลับลงแต่พอลงปุ๊บคนด่าพี่พี่รับไม่ได้มันผิดที่พี่ที่พี่ไปลงอะครับ
พี่ไม่ได้ลงก่อนมันมีคนมีมีคนเอาคลิปลงไปก่อน
ผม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 พูดกับพี่แค่นี้ว่าพี่ลบผมลบได้ไหมเพราะว่าผมคุยกับทางเขาหมดแล้ว
ก็คือพี่จะลบให้
โอเคครับพี่ขอบคุณมาก
เพราะ แค่พี่อยากจะมาบอกว่าพี่ไม่ได้มากับ BM
แต่ที่ผมอยากให้พี่เข้าใจผมอะครับคือว่าเหตุการณ์คือเขาอะเขาชนผมก่อนแล้วเขาไม่ยอมจอดแต่เหตุการณ์นั้นอะทุกคนไม่เห็นผมมาเสียความรู้สึกตรงที่ว่าทุกคนแม่งคนไทยอะพี่แม่งมึงเดี๋ยวเดี๋ยวว่างสายเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ลบแล้วเดี๋ยวผมผมขอผมขอขอบคุณด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าพี่จะลบให้ผมหรือเปล่า
พี่ลบทันทีเลยแต่พี่ที่พี่ต้องออกมาชี้แจงเพราะพี่อยากให้เขารู้ว่าอัมผาดพี่ไม่ได้มาไปกับ BM เลย
นี่พี่ฟังพี่ฟังผมนะครับพี่ลบคลิปแบบพอคนมันมันไม่เห็นคลิปแบบมันไม่มีใครโพสแล้วพี่ไม่ต้องชี้แจงถ้าชี้แจงต่อความยาวสาวความยืดพี่เชื่อผม เดี๋ยวผมจัดการให้เองพี่ลบแล้วคือจบเพราะว่าผมเคลียร์กับฝั่ง
เขาจะดันพี่ไป โหนกระแสด้วย
คุณลุงคุณป้าแล้วก็ลูกสาวเขาเรียบร้อยแล้วผมคุยกันดีผมอยู่โรงพักเขาก็ไม่โกรธผมเขาคุยกับผมดีผมเล่าตามความถูกต้องหมดเปิดกล้องที่ทางหลวงดูตำรวจยังบอกเลยว่าเนี่ยลุงลุงไปชนน้อง BM เขาก่อนแล้วทำไมน้องเขาให้จอดทำไมลุงถึงไม่จอดผมมาอธิบายให้พี่ฟังพี่ก็ต้องฟังผมบ้างและนี่ผมขอให้พี่พี่ก็ต้องลบพี่ไม่ต้องมากลัวเลยว่าตัวเองจะเสียหายคนอื่นจะชี้แจงพี่ต้องสงสารผมเพราะผมผมอยู่ๆผมมานั่งโดนด่าทั้งๆที่คนอื่นมาชนผมก่อน
ถ้า ถ้าถ้าให้ลบอะพี่ลบอยู่แล้วแหละ
โอเคโอเคครับพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าพี่ลบอยู่หรือเปล่า
คุณพ่อของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยจริงๆผมรู้จักครับใช้คำว่ารู้จักครับแล้วก็จะถ่ายรูปถ่ายอะไรกับผมเนี่ยใครก็อยากถ่ายด้วย ยิ่งพอเราก้าวขึ้นมาเป็นผบเนี่ยผมว่าสงสัยจะอยากมีคนเป็นลูกเป็นหลานผมเยอะ คนนู้นก็ลูกหลานอย่างเมื่อเช้าเนี่ยไปงานบวชที่วัดวัดหงส์นะครับก็ไปเจอ ลูกของเพื่อนมั่งไปเจอคนอื่นมั่งอะไรเงี้ยครับ ก็เรียกผมว่าอาต่าย เขาก็เรียกเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นคนที่ใกล้ชิดอะครับ ตอนนี้ ตัวผมเองเนี่ยผมก็บอกตำรวจว่าเวลาเรา ใกล้ชิดประชาชนเนี่ยขอให้ทำตัวเหมือนญาติอันนี้พูดจากใจนะครับดังนั้นใครจะเรียกเราน้าเราอาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเรียกว่าท่านแต่สิ่งที่เด็กคนนี้ทำ เราแยกออกไป ย้อนนิดนึงเมื่อกี้บอกเรื่องรู้จักแต่เรื่องญาติเนี่ยผมไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ญาติผม ญาติผมเนี่ยผมตระกูลพันเพชรนะครับไม่ใช่ตระกูลอื่นแล้วก็ไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับลูกทางพ่อทางแม่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางพี่น้องเลยดังนั้นเนี่ยการจะเรียกผมแบบนี้ ผมบอกแล้วว่าจริงๆเรารู้จักคุณพ่อเขาแต่จะไปเรียกผมยังไง ผมไม่สนใจอันนี้พักไว้แป๊บหนึ่งทีนี้มามองในเรื่องของการ การเกิดเหตุนะครับผมบอกไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คนคนหนึ่งขาดวุฒิภาวะขาดจิตสำนึก ขาดความเอื้ออาทรกันบนท้องถนน ขาดความรับผิดชอบต่อผู้อื่น ผมพูดแล้วว่า แล้วถ้ารถรถคันนั้นมีเด็กจะทำยังไงคิดบ้างไหม การขับรถต้องมีสตินะครับ แต่พอเกิดเหตุ ไปอ้างไปเรียกนะครับ นั่นคือนิสัย นิสัยที่พยายามให้ตัวเองเนี่ยโอ้อวดให้พ้นผิด มันผิดครับมันผิดยิ่งโอ้อวดยิ่งโดนยิ่งโอ้อวดยิ่งโดนยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งโดนนะครับผมก็เลยกำชับไปที่ทางหลวงว่าในคดีจราจรเนี่ย เราจะต้อง ดำเนินการในคดีอุบัติเหตุซึ่งมันเกิดบนทางหลวงพิเศษเป็นหลักนะครับ ส่วนคดีอาญาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผู้เสียหายจะต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับท้องที่เกิดเหตุนั่นคือสภ.ลำลูกกา ผมก็ย้ำไปทางผู้จัดการภาคหนึ่งว่าเรื่องนี้ ให้ทำไปแบบตรงไปตรงมาต้องไม่มีการช่วยเด็ดขาด เพื่อให้ผู้กระทำผิดเนี่ย ได้รับบทเรียนและโทษทัณฑ์ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์
หลังจากที่กรรชัยนะครับเอาไปเคลียร์ใจกันที่รายการโหนกระแส สิ่งที่ตามมานะครับ ก็ปรากฏว่านักข่าวไปสัมภาษณ์พีชก็แสดงท่าทีเกรี้ยวกราดอารมณ์ไม่พอใจด่านักข่าวใครคนมาชนกล้องชนหัวผม นะฮะในขณะที่พ่อก็พยายามปกป้องลูกว่าไม่ผิด นะฮะทางผู้เสียหายก็ยืนยันที่จะดำเนินคดีทางกฎหมาย ตำรวจก็ยืนยันว่าคดีนี้ แบ่งเป็นสองกรณีทั้งแพ่ง และกรณีอาญาด้วย บิ๊กต่ายเนี่ยนะครับก็รู้จักนะ นายกเบี้ยวเป็นอย่างดี นะ พีช BM นะซึ่งขับรถไปชนลุงกับป้า ลุงก็ซี่โครงหักนะครับอาการก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ประเด็นตอนนี้นะครับจากกรณีเหตุที่เกิดขึ้นคดีทางแพ่งเนี่ยแน่นอนฮะทำให้เสียทรัพย์ นะต้องจ่ายความเสียหาย ให้กับ ทางเจ้าของรถลุงกับป้านะครับส่วนรถไม่มีทะเบียน นะมาวิ่งบนถนนได้จดทะเบียนหรือไม่ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่พนักงานสอบสวนจะเอาผิดตามพรบจราจรถ้าไม่จดทะเบียนตามกฎหมายก็มีความผิดถ้าป้ายทะเบียนปลอมก็มีความผิดอันนี้เป็นตำรวจที่ต้องดำเนินการ จะต้องพิสูจน์ทราบในเรื่องนี้ นะครับก็มีกระแสข่าวว่าไม่ใช่รถ BM คันนี้คันเดียวที่มีป้ายแดงไล่ไปไล่มาไม่มีการจดทะเบียนยังมีรถคันอื่นอีกที่อยู่ที่บ้านอันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนว่าจริงหรือไม่ นะครับ ในขณะที่การขับรถพุ่งเข้าชนลุงกับป้าในลักษณะดังกล่าวเนี่ย นะ เข้าองค์ประกอบความผิด นะครับในกรณีเรื่องของพยายามฆ่า แล้วก็ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส กรณีนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวน นะครับว่าจะดำเนินคดีถึงไหน นะครับเพราะ โอกาส ที่จะมีการพิจารณาบทลงโทษนะกับพีชเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากถึงแม้ว่าจะมาขอโอกาสอะไรก็แล้วแต่ แต่ประเด็นศาลก็คงจะพิจารณาเรื่องของเจตนาในการกระทำความผิดเป็นสำคัญเป็นลูกนักการเมืองเกี่ยวข้องกับทักษิณนะ รู้จักอุ๊งอิ๊งไปร่วมงานบวชมาก่อน นะอ่าทางภูมิธรรมก็อ้างว่า นะเป็นเพียงการรับเชิญเข้าไปงานเท่านั้นเพื่อไทยก็พูดลักษณะเดียวกันคือโยนขี้กันหมดอะนะครับบิ๊กต่ายก็ให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดหักกันไปหักกันมาในสถานการณ์ปัจจุบันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ข้อกล่าวหาคงหนัก นะครับแล้วก็ปลายทางเนี่ยมีโอกาสที่จะรอการลงโทษหรือไม่เนี่ยก็ยากเหมือนกันนะฮะเพราะต้องดูที่เจตนาของผู้ต้องหานะครับและข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวนเฉพาะข้อหาเดียวพยายามฆ่านี่ก็ถือว่า กระอักเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คือเอกองค์จอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมี ขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและภักดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักชัยของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญปวงประชาพระสถิตในดวงใจ ทรงนำความร่มเย็น ทรงเป็นจอมปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดิน คือในหลวงผู้ทรงปิดทองหลังพระ คือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ
เราจะ สืบสานรักษา และต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่ สิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรง พระเจริญ พระองค์ทรงพระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวายก้มกราบกรานทรงพระเจริญยิ่งยืนนานในหลวงรัชกาลที่สิบ